จะเท่ Lady Sport โฉบเฉี่ยว หรือคลาสสิกหรูไซโก้ให้คุณสวยนำ ซื้อนาฬิกาข้อมือไซโก้1เรือนขณะนี้ รับผ้าเช็ดตัวเนื้อนุ่มฟรี 1 ผืนจากไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมส์หมดเขต 31 ธันวาคมนี้
สีหวานจับใจ สีเดียวทั้งคู่ AA Sweet Candy รองเท้าสีหวานหวานจากงานฝีมือของ AA หวานทั้งสี หวานทั้งแบบ AA Sweet Candy Sweet Candy
กล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟลานิว ฟลานิวช่วยบรรเทาอาการ ตัวยาในฟลานิวคลายอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟลานิว ฟลานิว
VR35 กล้องใหม่จากโกดัก
ช่วงเวลาของชีวิตจะโบยบินผ่านไป VR35 ง่ายไวจับชีวิตหยุดไว้จับใจตลอดกาล
ภาพจับใจ จับง่าย ไว ด้วย VR35
สีเดลต้า
เจิดจ้า ท้าทาย
สีเดลต้า
ใหม่ทั้งใน ใหม่ทั้งนอก
สีเดลต้า
นุ่มหวาน ทานทน วันนี้ วันหน้า
สีเดลต้าให้คุณได้มากกว่าความเป็นสี
นี่คือซีเกม นี่คือความตื่นเต้นของซีเกม ทุกคนมุ่งมั่นเพื่อชัยชนะมะลิภูมิใจที่ได้มีส่วนสนับสนุนมะลิเครื่องดื่มอาหารนมไปทางการกีฬาซีเกมครั้งที่ 13
ได้ว่าแวกไม่สบอารมณ์อมแฮกซิ อมแฮกซิ เย็นใจสบายอารมณ์อมแฮกซิหอยหอ
ถึงจะยาก ถึงจะเหนื่อย ไทยสู้ไม่ถอยเพื่อเกียรติของไทยในซีเกมครั้งที่ 13 ธันวาคมนี้ที่กรุงเทพไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมร่วมกับประชาชนชาวไทยขอเอาใจช่วยนักกีฬาไทยทุกท่านสู่ชัยชนะ
ปาปริก้า อร่อยหวานกรอบปาปริก้า อร่อยหวานมันปาปริก้า อร่อยถูกใจ ปาปริก้า
ฟิล์มสีและกระดาษสีโกดักบันทึกทุกชัยชนะ กีฬาซีเกมครั้งที่ 13 โกดักเป็นผู้บันทึกภาพการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
เท่เหลือรายเท่เหลือชิดซ้ายเท่เหลือราย
เคี้ยวหมากฝรั่งชิคเล็ต
ไมโลเครื่องดื่มบำรุงนักกีฬาซีเกมส์อย่างเป็นทางการ ไมโลขอเชิญชาวไทยร่วมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยชิงชัยเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 13 นี้
ไม่ใช่หอมแบบนี้ไม่ใช่หอมแบบนี้ไม่ใช่หอมแบบนี้ แต่เป็นหอมแบบนี้หอมจากข้างในหอมจากข้างใน
เย็นด้วยนะ
โอเล่ คุณรู้สึกโอเล่เมื่อคุณอมโอเล่
เย็นอร่อยหอมมิ้น
เมนทามินโอเล่หอมมิ้นจากข้างในหอมมิ้นจากข้างในโอเล่ เมนทามินโอเล่หอมมิ้นจากข้างในหอมมิ้นจากข้างใน
กล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟรานิว ฟรานิวช่วยบรรเทาอาการ ตัวยาในฟรานิวคลายอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟรานิว ฟรานิว
ฟิล์มสีและกระดาษสีโกดักบันทึกทุกชัยชนะ กีฬาซีเกมครั้งที่ 13 โกดักเป็นผู้บันทึกภาพการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ถึงวันนี้วันที่เพื่อนจะจากไป แม้จะยากเย็นแค่ไหนขอให้ได้ล่ำลา นี่แหละรสชาติของชีวิต บางครั้งเปรี้ยวอย่างมะนาวบางครั้งหวานปานน้ำผึ้ง พอรสน้ำผึ้ง
ลูกอมฮอลรสน้ำผึ้งผสมมะนาวรสดีสมชื่อ ไวๆสมนาคุณอีกครั้งซื้อเส้นหมี่ตราไวๆขนาดห่ออบเล็กวันนี้ซองเปล่าอย่าทิ้งทุกซองมีค่า50 สตางค์ทันทีเมื่อนำไปแลกซื้อเส้นหมี่ขนาดห่ออบเล็กซองใหม่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2529
สอดสีสันให้ชีวิตใส่บอลแซบ Rock and Roll Rock and Roll Rock and Roll แบบเฉียบเฉียบแถมเต็มเพียบความทันสมัย ไม่ว่าทีมนี้หรือทีมไหนใส่บอลแซบ Rock and Roll บอลแซบ Rock and Roll ใส่นุ่มเต้นมันทันสมัย
ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของเครือซีเมนต์ไทยมานานแล้วครับ จนเป็นที่รู้กันในหมู่ช่างว่า ร้านของเราขายแต่วัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพ ดำขึ้นปูนเสือ 20 ถุง แผ่นยิปซัม30 แผ่น
ใจมากเท่าแก
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เถ้าแก่ขอโทษที
ไม่เป็นไรครับจัดไว้ให้แล้ว
มั่นใจในคุณภาพและบริการมาร้านวัสดุก่อสร้างที่มีป้ายตราช้างของเครือซีเมนต์ไทย
ไม่เงาสักที
ลองนี่สิคะดิงโก้
ขัดปุ๊บเงาปั๊บเงาวับจริงจริงดิงโก้ค่ะ
อ๋อลิงโก้ไม่ใช่ดิงโก้
อ๋อดิงโก้
ครีมขัดเงารถยนต์ดิงโก้ขัดง่ายเงาวับจับตา
จะเท่ Lady Sport โฉบเฉี่ยวหรือคลาสสิกหรูไซโก้ให้คุณสวยนำซื้อนาฬิกาข้อมือไซโก้1เรือนขณะนี้รับผ้าเช็ดตัวเนื้อนุ่มฟรี1ผืนจากไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมส์หมดเขต31ธันวาคมนี้
ไมโลเครื่องดื่มบำรุงนักกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 13 อย่างเป็นทางการแถมฟรีหมวกกันแดดไมโลกับขนาด 400 กรัมเสื้อกล้ามไมโลซีเกมส์กับขนาด 1,000 กรัมถ้วยเมลามีนไมโลซีเกมส์กับขนาด 1,500 กรัมหมดเขต 15 มกราคม 2529
ปาปริก้า อร่อยหวานกรอบปาปริก้า อร่อยหวานมันปาปริก้า อร่อยถูกใจ ปาปริก้า
โกดักให้ภาพฝันพลันเป็นจริง
ฝันอยากได้บ้านค่ะ
กระดาษสีโกดักให้บ้าน
ฝันอยากได้รถครับ
ฟิล์มสีโกดักให้สีตรอง BX ใส่กล่องเปล่าฟิล์มสีและคูปองของกระดาษสีในกล่องรับชิ้นส่วนหมดเขต 25 ธันวาคมนี้ เย็นควินใช้โรยแผลแผลติดเชื้อ ยาผงโรยแผลเย็นควินมีสรรพคุณทำลายเชื้อแบคทีเรียรักษาอาการอักเสบของสิวโดยใช้ทาหรือแต้มที่หัวสิวยาผงโรยแผลเย็นควินเจ้าของเดียวกันกับโทนาฟ
พรุ่งนี้คือวันแข่งขันพรุ่งนี้คือวันแข่งขันซีเกมส์ ซีเกมส์
ชัยชนะของนักกีฬาไทย เจเพรสขอเอาใจช่วย เจเพรสผู้ให้การสนับสนุนกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 13 อย่างเป็นทางการ
เท่เหลือรายเท่อื่นชิดซ้ายเท่เหลือราย
เคี้ยวหมากฝรั่งชิคเกรต
ความใฝ่ฝันที่จะประสบชัยชนะอยู่ในหัวใจทุกคน อาจจะเป็นลูกคุณ หลานคุณหรือตัวคุณเอง นี่คือคุณค่าของซีเกมมะลิรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีส่วนสนับสนุนมะลิเครื่องดื่มนมเป็นทางการกีฬาซีเกมครั้งที่ 13 วันนี้คุณดื่มหรือยัง
ถึงจะยาก ถึงจะเหนื่อย ไทยสู้ไม่ถอยเพื่อเกียรติของไทยในซีเกมครั้งที่ 13 ธันวาคมนี้ที่กรุงเทพไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมร่วมกับประชาชนชาวไทยขอเอาใจช่วยนักกีฬาไทยทุกท่านสู่ชัยชนะ
ไม่ใช่หอมแบบนี้ไม่ใช่หอมแบบนี้ไม่ใช่หอมแบบนี้ แต่เป็นหอมแบบนี้หอมจากข้างในหอมจากข้างใน
เย็นด้วยนะ
โอเล่ คุณรู้สึกโอเล่เมื่อคุณอมโอเล่
เย็นอร่อยหอมมิ้น
เมนโทมินโอเล่หอมมิ้นจากข้างในหอมมิ้นจากข้างในโอเล่เมนโทมินโอเล่หอมมิ้นจากข้างในหอมมิ้นจากข้างใน